ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ติดตั้งกับ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ก็วันนี้ติดตั้ง สอง รายการก็คือจะเป็นไฟหรี่เลี้ยว two in one ชุดคู่หน้านะครับ แล้วก็ไฟผ่าหมากนะครับ สองรายการนะครับ แยกกันนะครับ ก็ในตัวไฟ เลี้ยวนะครับ ของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแค่หลอด หลอดไส้แล้วติดเวลาเปิดไฟเลี้ยวแค่นั้นนะครับ จะเป็นหลอดไส้เราค่อนข้างกินไฟในนี้เราทำทำเป็นวงจรครับ แล้วก็ใส่เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งสองข้างเลยนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจมาจะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีไอซ์บลูนะครับ จะเป็นแสงสี ฟ้าอมขาวนะครับ จะเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆนะครับ จะดูให้มิติ ตัวรถดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่ไอซ์บลูเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ อ่าก็ส่วนมารายการที่สองครับก็คือสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ อันนี้ก็เราทำเป็นปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ เราก็ใส่สวิตช์เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับ กดลง ครับ ก็จะติดเป็นไฟผ่าหมากเลยครับสองข้างซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อ่ามาดูที่ตัวไฟหรี่เลี้ยวด้วยครับ เวลาติดไฟผ่าหมากก็จะกระพริบแบบนี้เลยพร้อมกันสองข้างนะครับ เมื่อทำการปิดไฟผ่าหมากก็จะเป็นไฟหรี่สีไอบูเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ